แฟนซื้อเนื้อมานะ ใส่ตู้เย็นไว้นานแล้วแหละ หลายวันเป็นอาทิตย์แล้ว แต่ว่าไม่รู้จะทำเมนูอะไรสักทีนะ ก็เลยเออวันนี้ก็เอามาทำนะก่อนที่มันจะเสียซะก่อนนะคะ เป็นเนื้อส่วนไหนก็ไม่รู้แต่ว่าเหมือนมันจะลดราคานะ มันก็จะแบบมีพังผืดรอบๆอะไรเงี้ย เราก็เลาะออกแล้วก็หั่นเป็นชิ้นบางๆนะ สรุปวันนี้ก็คือทำเป็นแกงแล้วกัน ทีแรกถามมิกกี้ว่าอยากกินเป็นแบบผัดน้ำมันหอยหรือเป็นแกงดีอะไรเงี้ยนางเลือกแกงนะก็เลยทำเป็นแกงนะคะพริกแกงผัดกับหัวกะทิก่อนเนาะแล้วก็ใส่เนื้อลงไปเนาะเนื้อนี่ก็เราซอยขวางลายเนื้อนะแล้วก็ให้มันเป็นแผ่นบางๆนะ นี่แล้วก็ผัดกับพริกแกงพอสุกนิดหน่อยเราก็ใส่กะทิลงไปเพิ่มนะแล้วก็ต้มให้สุกก็ปรุงรสใส่รสดี ใส่น้ำปลา ใส่น้ำตาลนิดหน่อยนะก็ชิมรสตามชอบนะแล้วก็ระหว่างที่เรารอแกงสุกอะไรเงี้ยเราก็ไปหั่นพริกหั่นใบมะกรูดรอไว้อะไรเงี้ยแล้วก็ชิมรสตามชอบนะทุกคนที่แรกอะใจอะหวั่นๆอยู่มากเพราะว่าเป็นคนแบบไม่ค่อยได้ทำเนื้ออะไรเงี้ยเพราะว่าแบบที่บ้านไม่ได้กินเนื้อแล้วก็เราก็กินแต่ว่าทำไม่เก่งอะไรเงี้ยไม่ค่อยได้ทำก็กลัวมันจะเหนียวมากเลยทีแรกก็คิดว่าเออจะหมักก่อนดีไหมหรืออะไรเงี้ยแต่ก็สรุปก็คือไม่ได้หมักนะแกงลงไปเลยแต่ก็ไม่ได้เหนียวนะไม่ได้เหนียวมากขนาดนั้นอะก็อร่อยเลยแหละกินได้ดีเลยแหละนี่หน้าตาเสร็จแล้วก็ออกมาเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นแบบไม่มีผักเป็นแบบเนื้อล้วนนะมีผักโรยนิดๆหน่อยๆนะแล้วก็ตบด้วยหัวกะทิตอนท้ายนิดนึงนะเพิ่มความมันความอะไรนะแล้วก็กินแกงอย่างเดียวมันก็เบื่อเนาะเรามันคนทำกับข้าวสองอย่างสามอย่างอยู่แล้ว ก็เหมือนเวลาเราไปตามห้างมันจะมีแบบเซตไข่เจียวแกงส้มเซตนู่นเซตนี่เราก็เลยทำเป็นไข่เจียวนะวันนี้ก็ทอดไข่ใส่ไข่ไปสามฟองนะคะ แล้วก็ทอดใส่น้ำมันนิดหน่อยนะกระทะมันไม่ได้ดังใจเหมือนกระทะแบบก้นลึกแบบบ้านเราแต่ก็เออใช้ไปก่อนนะก็เกลี่ยเกลี่ยขอบให้มันสุกนะแล้วก็พลิกกลับด้านออกมาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราชอบทำกับข้าวสองอย่างอยู่แล้วด้วย เพราะว่ากลัวมิกกี้จะกินไม่ได้นะก็จะทำแบบเผ็ดอย่างหนึ่งไม่เผ็ดอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าแกงเผ็ดเกินก็จะได้แบบมีไข่จงไข่เจียวตัดนะอ้าวมิกกี้หยิบอะไรกินเข้าไปนะ นี่หน้าตาอาหารก็เป็นอย่างนี้นะคะ แกงก็อาจจะไม่ได้สีสันจัดจ้านมากนะ เพราะว่าพริกแกงใส่เยอะไม่ได้ ใส่ไปนิดเดียวประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะ อยากใส่เยอะๆแต่ว่ากลัวมิกกี้เผ็ดนะ อันนี้กินราวๆเที่ยงนะทุกคน แต่เราใส่ชุดนอนเพราะว่าไปทำงานมาแล้วก็กลับมาถึงก็เปลี่ยนชุดใช่ไหมแล้วก็ทำกับข้าวแล้วก็เลยกินด้วยชุดนี้ไปเลยนะคะ เราใส่ชุดนอนอยู่บ้านเป็นปกติอยู่แล้วเนาะ แล้วก็ตอนบ่ายจะไปต้องไปทำงานต่ออีก
อร่อยไหม
อร่อย
วันนี้มิกกี้เขากินได้นะคะ ไม่เผ็ดนะ กิน enjoy เวอร์นางชอบกินแกงนะ นี่ก็ถามว่าชอบกินแกงแต่เมื่อไหร่นางบอกตั้งแต่รู้จักเธอ